มีดีที่ไหน เราไปพิสูจน์ทราบมีดีที่ไหน เราไปพิสูจน์ทราบมีดีที่ไหน เราไปพิสูจน์ทราบ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านป่าละอูน้อยนะครับตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหินจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชม วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับแล้วก็มาศึกษา วัฒนธรรมนะครับการอยู่การกินของ พี่น้องชาวไทยภูเขาหรือชาวกระหร่าง นะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง ไปดูการทำเมนูพื้นบ้านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนู ตาลาวีนะครับจะเป็นยังไงนั้นท่านผู้ชมอยากชมอยากดู ตามผมมาเลยครับผมจะพาไปดูครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ครับสบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคือผม มาหาพี่พี่ไทยอะครับนัดหมายแกไว้
พี่ไทยอยู่อยู่อยู่นู่นค่ะ
ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้อะฮะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่
ครับไปทางไหนครับพี่
ก็ไปทาง
อ๋อที่ย้อนกลับมาแล้ว
ค่ะย่อกลับมา
ย้อนกลับมาหน่อยนึง
ค่ะ
ครับผมพอดีนัดพี่ไทยเขาไว้ว่าเขาจะทำ เมนูพื้นบ้านนะครับเป็นตาลวีครับให้ให้พวกเรา
ค่ะ
ได้ได้ได้ดูได้ชมแล้วก็ได้ชิมกันนะครับพี่นะฮะไปทางโน้นนะครับ
ค่ะ
งั้นก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
ครับคุณยายครับคุณยายคุณยายฟังออกนะครับแต่ว่าท่าน ท่านพูดพูดไทย ไม่ไม่ไม่ได้นะครับครับผม งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ไทย พี่ไทยครับ
ครับครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมที่นัดกันไว้เรื่องพี่จะ ทำตาลีวีให้ทางรายการได้ชมครับ
ครับครับ
ว่าไงบ้างครับพี่
ก็ ตอนนี้ผมก็รอพี่โตโต้นี่แหละก็เตรียม ไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อย
เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว ครับผม
อ๋อครับถ้าอย่างนั้นก็พาผมไปเลยครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวตามมาเลยครับ
ครับผม ฝนตกดียังนะพี่
ครับ
<laughs> ครับ
นี่ครับพี่โตโต้ครับนี่ทีมงานแม่ครัวที่ทำจะทำตาลีวี
อ๋อ สวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อรัตดา
ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับพี่
อ่าชื่อน้อยจ้ะ
อ่าพี่น้อยนี่คือทีมงานแม่ครัวที่จะทำตาลีวีให้ทางรายการพวกเราได้รับชมและให้ผมชิม
อ่า ครับผม
ครับผม ถ้างั้นก็ พร้อมแล้วก็
ให้แม่ครัว
ลุยกันเลยนะพี่
ลุยเลยลุยเลยครับ
นะ วันนี้ตาลีวีจะเป็นอ่าตาลีวีอะไรครับวันนี้
ตาลีวีไก่ครับ
เห็นเห็นว่ามีปลาทำอ่าปลาก็ทำได้ไก่ก็ทำได้แต่วันนี้จะเป็นตาลีวีไก่
ปลา ปลาก็ ครับผม ครับ
ซึ่งเป็นไก่อะไรนะพี่
ไก่พื้นบ้านเรานี่ครับ
ไก่พื้นบ้านซึ่งหาได้ตาม
ครับ ตาม
ทั่วๆไปบ้านนั้นบ้านนี้ก็มีเลี้ยงกันไว้
มีมี มีครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างฮะ
ครับ
มีพริกมีแตงเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ผักแก้มค่ะ
ครับผม
ผักกูดมะเขือแตงกวา แล้ว ผักเอ่อ
ผักหวาน
ปลาหวานกะเหรี่ยง
ผัก ผักหวานกะเหรี่ยงหรือว่าผักเหนียงนั่นแหละค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ
ผักชีฝรั่งได้ที่หลักๆก็จะเป็น อ่ากะปิใช่ไหมฮะอ่า
ค่ะกะปิ
กะปิแล้วก็ พริกขี้หนูพริกขี้หนูอ่าพริกขี้นกหรือเปล่าฮะแล้วก็พริกอะไรแดงๆพริกแห้ง
ค่ะ พริกแห้งค่ะ
อ่าพริกแห้งนี่
เพื่อให้มีสีสันค่ะ
เพื่อให้มีสีสันนะฮะแล้วก็ ผักชีหนามใช่ไหมพี่ไทย
ใช่ครับผักชีน้ำ
อ๋อแล้วก็
ไอ้เพราะมัน
ครับผม ฮะ
มันได้กลิ่น
ครับแล้วก็อ่า แตงแตงเปรี้ยว
แต่เปรี้ยวอ่า
ซึ่งเป็นแตงพื้นเมืองตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเช่นกัน
ใช่ครับ
แล้วผักที่เหลือผมจะเห็นเป็นพวกอ่าแตงแตงร้าน
ไอ้นี่เป็นส่วนประกอบพอเวลาเราตำน้ำพริก เสร็จแล้วนี่คือกับแก้มกินกับข้าวสวย
อ๋อก็คือผักกับนั่นเองหรือผักแกล้มนั่นเอง
ร้อนๆครับ ครับ
ก็จะมีผักต่างๆมีผักกูดชะพลู
อ่า
ผักกาดขาวมะเขือแตงร้านนะพี่นะเท่าเท่าที่หาได้นะพี่นะครับผม
ครับผม ครับเท่าที่หาได้
ฮะแล้วขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรก่อนฮะ
เดี๋ยวก็ให้แม่ครัวก่อนเลย
ให้พี่รัตดา
ครับผม
ตำพริกขี้หนูก่อนเลย
ครับผม
ครับผม พริกขี้หนูหรือพริกขี้นกอันเดียวกันนะพี่
ครับ
ก็ มาตำพริกสดก่อนนะฮะ
แต่ถ้าเราอยากจะได้รสชาติ
ครับ
ที่ว่าเผ็ดจัดๆแล้วก็ใส่พริกเยอะๆ
ใส่พริกเยอะๆเห็นว่าน้องๆหนูๆเด็กๆก็ชอบเนี่ยฮะตาลีวี
ครับ ชอบชอบครับ
ครับผม
กินกันเป็นทุกหลังคาเรือน
ครับ
ของชาวบ้านกะลางเรา
<laughs> ครับ
เพราะมันเป็นอาหารประจำพื้นบ้านเลย
ครับผม ครับพี่ระดาครับตอนนี้ก็ตำละเอียดใกล้ได้ที่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใกล้ได้ที่แล้วค่ะ
จะเห็นได้ว่า ตาลีวีไก่ชุดนี้นะครับไม่ทราบว่าไก่ ไก่ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณกี่โลครับตัวนี้
โลครึ่งค่ะ
ประมาณโลครึ่งใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ไก่โลครึ่งแล้ว เราจะใช้วัตถุดิบพวก พริกอะไรพวกนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพริกสดพริกแห้งอะไรนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
พริกสดก็ประมาณสองขีดพริกแห้งก็สองขีดค่ะแล้วก็
อ่า ครับแล้ว
กะปิก็ต้องใช้ค่ะใช้สองขีดเหมือนกัน
กะปิก็ประมาณสองขีดหรือใครชอบกะปิเยอะก็
ใครชอบเยอะก็ใส่ลงไปค่ะ
ก็เติมเพิ่มได้
ค่ะ
ครับผมแล้ว อีกอย่างนะฮะที่เห็นผ่านี้คือแตงเปรี้ยวใช่ไหมฮะ
แตงเปรี้ยวค่ะ
ครับซึ่งเป็นแตงพันธุ์พื้นเมืองใช่ไหมฮะที่ไทย
ค่ะ
ใช่
ก็ใช้ประมาณกี่ลูกครับพี่
สองลูกค่ะ
วิธีการใช้ ให้พี่นี่จะใส่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะใส่แตงเปรี้ยวแล้วใช่ไหมฮะ
ใส่ช้อน
โอเคแตงเปรี้ยวนี่ต้องเป็นของพี่น้องชาวกะหร่างหรือว่าชาวป่าละอูเท่านั้นเพราะเขาเป็นแตงสายพันธุ์พื้นเมืองมาตั้งแต่โบราณโบราณบรรพบุรุษนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับผู้ชมครับดูวิธีใส่แตงเปรี้ยวนะครับ นะฮะ พี่รัตดาจะใช้วิธีการการขูดใช่ไหมพี่
ค่ะขูดค่ะ
อ่า นะทั้งไส้แตงทั้งเมล็ด
อ่า
ความเปรี้ยวก็จะ
เพราะมันจะเปรี้ยวที่ไส้
นะเปรี้ยวที่ไส้
ครับ
ครับผม นะขูดอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะพี่
ใช่ใช่ครับ
ครับขูดอย่างนี้เลยนะครับพี่รัตดา นะครับ ขูดให้เราดูนะครับผม เอาละครับ ก็เห็นใช้ประมาณสองลูกนะพี่
สองลูกค่ะ
สองลูกนะครับสองลูก
ลูกเดียวไม่หอมค่ะรสรสชาติก็จะไม่ค่อยได้ค่ะ
ลูกเดียวไม่หอมนะ นอกจากเปรี้ยวกลมกล่อมแล้วต้องความหอมของเขาด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
หอม
ครับผมอื แตงเปรี้ยวนี่กำลังแก่กำลังดีเลยนะพี่นะ
ค่ะ
ครับ
เราต้องใช้ลูกสุกอย่างเดียวค่ะ
ครับผมต้องใช้ต้องใช้ลูกสุกด้วยใช่ไหมฮะครับ
ค่ะต้องใช้ลูกสุกอย่างเดียวค่ะ
ต้องเน้นลูกสุกไม่งั้นไม่หอม
ครับ ครับผมครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของ น้ำพริกตาลวีไก่นะครับวันนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็ขั้นตอน ก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับเป็นขั้นตอนที่ ค่อนข้างที่จะใกล้ได้ปรุงแล้วนะครับ
จะได้ปรุงแล้ว
ครับผม
ที่ขอมีด
อ่าขอมีดหน่อยครับพี่จอย ครับอีกฝั่งหนึ่งเป็น พี่น้อยนะครับพี่น้อยก็จะ จัดแจงนะครับตัดแต่ง ขออภัยครับ แต่งจานผักให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
มีดนี่เราสามารถที่จะสามารถเข้า
ครับก็มีผัก ครับผม
ได้
ผักก็เป็นผักที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นพวก แตงร้านนะซึ่งเป็นรสจืดอยู่แล้วใช่ไหมนะฮะพี่แตงร้านแล้วก็ มะเขือเปราะนะครับผมนะฮะหั่นลวดลายสวยงามทีเดียวครับพี่จอยกับ พี่น้อยนะครับเป็นคน บรรจงหั่นให้เราจัดผักให้เรานะครับแล้วก็มีใบชะพลู มีผักกูดด้วยผักกูดนี่ทานดิบก็ได้ทาน
ได้ครับ
ครับผมทานลวกก็ได้นะครับพี่ คุณผู้ชมดูที่ครกของพี่ รัตดาครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเต็มพิกัดนะครับ <laughs> ครับผมเต็มพิกัดนะครับนะฮะสีสันสวยมากเลยครับผมนึกว่าตำแตง <laughs> นะครับผมดูครับโอ้โห ถ้าไม่มีแตงพี่จะเป็นอย่างอื่นจะได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
ยกตัวอย่างอะไรบ้างฮะ
อ่า ลูกมะแวง
มะแวง
ครับลูกมะอึก
อ๋อมะแวงมะอึก
อ่าได้ได้
ก็ก็จะมีรสเปรี้ยวเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าครับผม
แล้วกลิ่นมันก็จะคนละแบบอีกอย่าง
ครับครับผมแต่ใช้ทดแทนกันได้นะครับ นะครับผม โอ้โหสีสัน ดูแล้วน่าจะ ดูเด็ดเผ็ดร้อนนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs>
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะ
ครับถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยไม่ใช่ตาลีวีใช่ไหมพี่ต้องเผ็ดครับผม นะครับหาดูได้ยากมากนะครับวิธีการทำ นะครับ จะเทน้ำใส่ประมาณหนึ่งถ้วยนะพี่ถ้วยใหญ่หนึ่งถ้วยหลังจากนั้นก็จะตั้งไฟพอดีครับผม
ค่ะ ค่ะ ตั้งไฟค่ะ
นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับก่อนจะตั้งไฟก็ ใส่น้ำเปล่านะครับน้ำสะอาดของเราประมาณหนึ่งขวดโพลิตหรือหนึ่งหนึ่ง
ขวดหนึ่งพอละลิตร
อ่าหนึ่งขวดโพลิตนะพี่นะ
ครับ
หรือประมาณถ้วยหนึ่ง
ครับ
เพราะเราเคี่ยวไปเดี๋ยวก็จะแห้ง
ครับผมเคี่ยวไปเดี๋ยวก็จะแห้ง
ให้ balance กับน้ำพริก
ไฟขนาดนี้แรงไปไหมครับพี่แรงไปไหมหรือว่าพอดี
ไม่แรงค่ะ
ไม่ไม่แรงครับ
พอดีค่ะ
นะ ควันน้อยนะพี่นะครับผมฟืนดีมากเลย
ครับ
<laughs> ที่เรานิยมกันเนี่ยคือตาลีวีเนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
ก็ถ้าให้บอกถึงประวัติตาลีวีนี่ ผมก็ ไม่รู้ว่ามันมีมาตั้งอายุไหนเพราะผมโตมาผมก็ได้กินเลย
<laughs> เกิดมาก็เห็นเลยก
ครับเกิดมาก็พ่อแม่ก็ทำให้กินแล้ว
็ พ่อแม่ทำให้กินเลย
ครับ
เรียกได้ง่ายๆว่าตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายเลยครับ
เป็นมรดกเลยดีกว่ามรดกตกทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับผมหลังจากนี้เดือดได้ที่แล้วนะครับพี่รัตดาของเรานะครับหัวหน้าแม่ครัวนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะเอาไก่ใส่
ก็จะเอาไก่ใส่ลงไปนะครับผม โอเคใส่ลงไปแล้วนะครับ โอ้โหเกือบเต็มกระทะเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ไม่ไม่ต้องคน
ครับยังไม่ต้องทำอะไร
ยังไม่ต้องทำอะไร
เพราะว่ามันยังสดยังดิบอยู่
ครับเดี๋ยวมันจะคาว
ไม่งั้นมันจะมันจะคาว
คาว
ปลา
เหมือนปลาเหมือนกัน
ปลาเหมือนกัน
ครับ
ครับพี่ครับครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่ทำให้ตะละวีคาว
ครับ
ครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ผักชีหนามหรือผักชีใบเลื่อยนะครับผมเอาเลยครับพี่รัตดาเอาละครับโรยลงไปให้ทั่วนะครับผม เอาละครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะพี่ไทย
เรียบร้อยครับ
ครับผม
เดี๋ยวยกยกขึ้นมาก็ตักใส่ถ้วยรับประทานได้เลยครับ
เดี๋ยวยก ครับผม หรือว่าเราจะตักจากหม้อก็ได้
ได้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 ครับ
<laughs> ผมว่าตักจากหม้อได้บรรยากาศดีนะฮะ
มันได้บรรยากาศมากเลย
ครับคุณผู้ชมรอดูอยู่ <laughs> ครับผม ยกก่อนได้พี่ โอเค ครับคุณผู้ชมครับต่อไปทีมงานพิสูจน์ทราบก็จะพิสูจน์รสชาติตาลวีนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง อ่านะครับ นี่ครับ เนื้อไก่บ้านเหนียวนุ่มครับมีรสเค็มนำหน้าแต่เค็มไม่มาก นะครับผม นะฮะที่เป็นกับข้าวประเภทน้ำพริกใช่ไหมฮะเหมาะสำหรับที่จะกินทานกับข้าวสวย นะครับผมครับรสชาติกลมกล่อมมากครับไม่เค็มมากนะครับผม มีข้าวสวยให้ผมสักหน่อยไหมฮะ
มีค่ะ
ซึ่งวันนี้ผมก็เตรียมข้าวสวย
โอ้โหเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ไว้ให้พี่โตโต้เลย
ครับผมนะ
ได้ลุยกันนะพริกตาลีวีเลย
ครับผมใช้ช้อนกลางนะครับ
ครับ
อืมอร่อยมากนะครับผม นี่ครับเป็นกับข้าวประเภทน้ำพริกนะครับ นะฮะทานแบบนี้เลยใช่ไหมครับพี่ไทย นะครับพี่น้องชาวกระหร่างหรือไทยภูเขาเราเราก็จะทานแบบนี้นะครับ พอราดข้าวแล้วรสชาติจะพอดีเลยครับ พอดีเลยครับพี่ ดูเด็ดเผ็ดอร่อยครับ ครับทางรายการพิสูจน์ทราบนะครับผมก็ได้พิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วว่าตาลวีไก่นะครับเป็น เมนูพื้นบ้าน ชาว ไทยภูเขาหรือชาวกระหร่างของเรานะครับว่า อร่อยนะครับดูเด็ดเผ็ดอร่อยนะครับผมนะฮะทางรายการก็ต้อง ขอขอบคุณ พี่ไทยแล้วก็พี่รัตดา แล้วก็พี่น้อยพี่จอยนะครับที่ให้เกียรติร่วมกับทางรายการนะครับแล้วก็น้องๆหนูๆทั้งสองคนด้วย นะครับผมสำหรับคุณผู้ชม ท่านใดสนใจที่อยากจะ เที่ยวชมวิถีของพี่น้องชาวกระหร่างนะฮะหรือชาวไทยภูเขา นะฮะกระทั่ง วัฒนธรรมเกี่ยวกับอาหารนะครับโดยเฉพาะวันนี้เราก็ได้ถ่ายทำให้ดูแล้วก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ของพี่ไทยนะครับก็ทางรายการก็จะขึ้นให้ หน้าจอนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการพิสูจน์ทราบ ขอบคุณครับ